ไม่ต้องมาถ่ายฉันนะ
กินข้าวค่ะ กินข้าวขาหมู แต่เช้าเลย โหชามนี้สองร้อยนะเนี่ย
โอ้โหดูน้ำดิ
ชามนี้ซื้อมาสองร้อย นานแล้วไม่ได้กิน นึกอยาก อืมพริกพริกพริก พริก ลืมพริก
ขาดพริกไม่ได้ค่ะหมู พริกขี้หนู
อือหือเข้ากันค่ะกับกระเทียม กระเทียมหอมแดง ต้นหอม อืม ชุนเดียว พี่ทิพย์ลืมเอาหูฟังมาใส่เนาะ ลำโพงโอ้ยอะไรนะ หูฟังที่นี่ใส่วันนั้นแล้วพี่บอกว่าเสียงดังจังกินข้าว
อืม
หูฟังไม่มีแบต
พริกเผ็ดไหมเนี่ย
กินเลยดิจะรู้เผ็ดไม่เผ็ด มาแซ่บๆอืม
ต้องเอาพริกขี้หนูส่วนเม็ดเล็กๆเม็ดละคำอ่ะ
อืม พริก
เม็ดละคำ
อืม แซ่บโทน อืมแซ่บครับ ไม่ได้กินโดนแล้วแซ่บ อืมขอบคุณ ต้องการไปเลยกลับบ้านมันเพิ่นหรอก ต้องใส่ทั้ง มันมัน เขาเอิ้นขายอหย่างก่อน
ขาน่องมันอะ น่าอร่อย
ขาน่อง อืมแซ่บ
อืมน้ำส้ม
อืม
ขาด แล้วว่าขาดอะไรวะ ถ้าใครขายสงกรานต์อ่ะขายดี เพราะหาของกินยาก แม่ค้าเขาหยุดกันเยอะ
อืมได้กินกระเทียม โดนนะ มักกินแต่หอมแดง หอมแดงหรือมักครับ หอมครับ อืมแซ่บ แซ่บดี อร่อยมาก แซ่บเวอร์ ไปเที่ยวเพิ่ม ขอบคุณครับ อืม ต้นหอมเพื่อไปกิน นั่นกินเถื่อ
อืม โอ้โหอันดับหกเชียงใหม่ มลพิษ อืม ต้นหอม อร่อย มันขึ้นจมูกอะ แบบโควิดตายอ่ะ
อืม ครับ อ่าจี๊ด
อันนี้จี๊ดกว่าต้นหอมอ่ะ
อืม
อืม
มันใช่มันเผ็ดนะของเราก็กินแบบมันเผ็ดแบบมันกัดลิ้นก่อน อืม
คนที่ชอบกินกระเทียมไม่เป็นมะเร็งหรอก กระเทียมมันกลัวมะเร็ง
เฮ้ยล่ะ กินกระเทียมผัดเผ็ดมันกัดลิ้นค่ะ
มันทำไม่ อือหือ
อืม แซ่บค่ะ อืม ท่านเขา อร่อยเวอร์ แซ่บมาก เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า